ขณะนี้เวลาห้าครึ่งนิดๆครับ บรรยากาศแบบว่า ฟ้าก็ ครึ้มๆฝนนะฮะ หลังจากที่ฝนตกมาแล้วทั้งคืน เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันว่าเราจะได้เจอ ทะเลหมอกไหม ไปครับ วันนี้ไปกับ ไอ้ดำคันเดิมครับ พามาด้วยกัน ก็พาขึ้นไปด้วยกันนะฮะ ไม่ทราบว่าเราจะขึ้นไป ไกลไหม
ประมาณเจ็ดกิโล
ประมาณเจ็ดกิโลใช้เวลาขับรถ สิบห้านาที บรรยากาศก็ชุ่มฉ่ำดีนะฮะ มีฝนตกลงมาโปรยๆ พอเป็นพิธี เนอะ
โอ้ฟุ้งครับ
โอ้โห
เรียบร้อย ฟุ้ง ฟุ้งรอแล้วฮะ
ฟุ้งแล้วใช่ไหม นี่คือหมอกแบบว่าเกือบจะไม่เห็นทางเลยนะฮะ สวยครับสวยสวย อุ้ยรถจอดเพียบเลย อันนี้มันก็จะจอดรถใช่ไหม เดี๋ยวขึ้นมาบนนี้นะครับ มันจะมีจุดคัดกรองแล้วเราต้องใส่แมสแล้วก็ ตอนนี้แค่ที่จอดรถนะครับ ก็คือหมอกก็เต็มละ แต่ว่าสภาพแบบนี้เรายังไม่รู้ว่า หมอกที่เราจะเห็นจากตรงโน้นอ่ะ มันจะเป็นยังไง ไกลปะ
ประมาณ ห้านาที
ห้าที เดินไปก็ได้ คือตอนนี้หมอกก็ ฟุ้งๆนะฮะ ก็คือเราอยู่บน นี่คือเรามองทางได้ระยะแค่ประมาณสัก ห้าสิบเมตร
ไม่เมื่อกี้ฟ้าท่านขึ้นไป พอถึงข้างบนสัญญาณมันดัง วิ่งมันเป็นสัญญาณนุ่มข้างล่าง
ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้วนะฮะ เราก็จะเดินขึ้นไปมีกี่ชั้นเนี่ย ต้องขึ้นข้างบนหรือต้องออกตรงนี้
รีบมาคือมีคนจะส่งมาเยอะ
<laughs> นี่ อะไรเห็นไหมฮะ หมอกหนามากครับเช้านี้ ตอนนี้ เราเดินอยู่บน SkyWalk นะฮะ ซึ่ง วิว จะถามว่าวิวสวยไหม คือผมบอกไม่ถูกนะว่าสวยแบบไหน แต่ว่าสำหรับผม คือแบบนี้มันก็สวยแล้ว หมอกเต็มเลย
ต้องมาแก้ตัว
ตอน
ตอนหมอก
มาเที่ยงเที่ยง
หมอกสวยๆ
<laughs> ถ้ามา
มาเที่ยง
หมอก
เที่ยงเที่ยง
เที่ยง
อ่า
ก็จะเห็น
แต่ไม่มีหมอกคือมาดูวิว
อันนี้อันนี้คือถ้าหมอกฟุ้งนี่มันมันมองไม่
มาดูวิว
ต้องมาซ่อมต้องมาซ่อม
ช่วงช่วงที่ฝนไม่ตกก็ได้
คือตอนนี้เรามองมองวิวไม่เห็นเลยนะฮะ เราเจอแค่ หมอกนะฮะ คือแค่ฝุ่นขาวๆที่เราเจอกับตรงสะพานแล้วก็คน คือมันไม่สามารถจะมองวิวได้เดี๋ยวเราขึ้นไปมองวิวจากอีกชั้นสองชั้นข้างบนนะฮะ
ตรงนี้เป็นมุมที่ เราจะมองเห็นตัว SkyWalk นะครับ และเลียดไปกับทะเลหมอก แต่วันนี้ จมครับ ได้เท่าที่เห็นนะฮะ เมื่อกี้เมื่อกี้มีช่องเปิดนิดหนึ่งทันได้ถ่ายรูป
และตอนนี้บน SkyWalk นะครับ ก็จะเป็นถามว่าวิวตอนนี้ก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันจะเป็นเหมือนหมอกที่ตกค้างอยู่ตามซอกเขา ซึ่งจะเป็นจุดที่อ่าข้างล่างเป็นพื้นกระจกนะครับ ส่วนข้างหลังเนี่ยจะเป็นวิวทะเลหมอก ฝั่งขวาก็จะเป็นจุดชมทะเลหมอกจุดเก่าของที่นี่นะฮะส่วนมองลงไปฝั่งโน้นนะครับ ก็จะเป็นตึกนะครับ สามารถขึ้นไปดูได้ข้างบน ข้างบนนะครับมีหนึ่ง สอง สามขึ้นไปดูวิวได้ถึงสามชั้นนะฮะแล้วก็ได้วิวที่มองลงมาเป็นจุดของ SkyWalk ตรงนี้นะครับ สำหรับตรงนี้นะครับ ปกติคือยังไม่เปิดให้บุคคลทั่วไปขึ้นมานะครับแต่วันนี้นะครับเหมือนว่าเราถือว่าโชคดีนะครับได้มากับอีกทีมหนึ่งซึ่งเขาสามารถขึ้นมาตรงนี้ได้ แล้วก็วันนี้เราได้มาดูจุดของ SkyWalk นะครับเป็นจุดที่พูดว่า Amazing แล้วก็สวยมาก ตอนนี้คือจุดปลายสุดของ SkyWalk นะฮะ บรรยากาศข้างหลังโอเคเลยนะครับเนี่ย
สำหรับตัว SkyWalk ของเราตอนนี้ตัวอาคารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามีแพลนที่จะเปิดให้เข้าชมแบบไม่เป็นทางการ แบบให้ทดลองใช้อะค่ะในเดือนตุลาคมนี้ คาดว่าน่าจะจะต้นเดือนเลย ก็จะทดลองใช้ก็ให้ให้เข้าชมแบบไม่ไม่ไม่คิดค่าใช้จ่าย ไม่เก็บค่าเข้าชม ดูก่อนว่าเป็นยังไง ติดตามอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่ง อัปเดตได้จากเพจท่องเที่ยวอัยเวงเบตงอเมซอนแห่งอาเซียน อันนี้ข้อมูลของแท้แน่นอนแล้วก็อัปเดตอยู่ทุกวันนะคะ อย่าลืมติดตามกันนะคะ
สำหรับที่นี่นะครับ ทะเลหมอกอัยเวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลาครับ